บอกแล้วว่าอย่าลงอย่าลง <laughs> ไปขึ้นไป อ้าวขุมพลัง ไฮลักวีโก้นะครับ วีโก้แชมป์ วีโก้ไม่ได้แชมป์ เอ้ย ต้องซื้อรถ4ประตูแล้วเนี่ย ไปต้องซื้อรถ4 wheel แล้วเนี่ย ขึ้นไปอีกมันยังฟรีอยู่นะ ยังฟรีอยู่นั่นน่ะนะ หัวหน้าลอย ยางคือออนแต่ว่า คือบ่หมุนกันมาจังได้ช็อตเด็ดก่อนไหมเอาลงไปไหม ยังไม่ได้ช็อตเด็ดเลย